สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะวันนี้ก็อยู่กับ Black Desert นะคะ วันนี้ก็มีแค่กิจกรรมนิดๆหน่อยๆกับร้านค้าเพิร์ลนะคะ วันนี้แม่บ้านก็เลยจะ ทำเป็นคลิปเดียวนะคะ ไม่ได้แยกอะไรเนาะก็เนื่องจากว่าสัปดาห์ที่แล้ววันศุกร์มันไม่มีแพทนะคะ วันนี้มันก็เลยเงียบๆหน่อย เดี๋ยวไปค่อยติดตามกันอีกทีว่าวันแรกวันศุกร์จะมีอะไรเนาะก็คือวันพรุ่งนี้เอง วันนี้ก็มาอัปเดตกิจกรรมกับ ร้านค้าเพิร์ลกันไปก่อนแล้วกันนะคะเลย หากคุณกำลังมองหาร้านรับเติมเกม Black Desert นะคะ แม่บ้านขออนุญาตแนะนำร้าน Super Special Shop นะคะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน แล้วก็ไม่ต้องใช้ ID Password ด้วย เพียงแค่ส่งลิงก์ URL ไปนะคะ rate ราคาก็จะมีตามนี้เลยนะคะ สามารถเช็คได้เลย แล้วก็อย่าลืมสอบถามทางร้านก่อนทุกครั้งด้วยนะคะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อของทางร้านก็ตามนี้เลย มีทั้งในเพจ Facebook แล้วก็ Line Official เลยนะคะ แล้วแต่จะสะดวกเลยค่ะ กิจกรรมรางวัลเชื่อมต่อรายวันพร้อมอากาศที่ชวนใจเต้นนะคะ กิจกรรมนี้ก็คือเป็นออนไลน์เชื่อมต่อจนถึงวันที่ 5 มิถุนายนเนาะสำหรับรอบใหม่ อันนี้เป็นออนไลน์ประจำเดือนอยู่แล้วนะ ถึงวันที่ 28 หมายถึงว่า 28 วันนะคะ ทั้งหมด ของรางวัลรวมๆก็จะคล้ายๆเดิมนะคะ แต่ถ้าเผื่อใครไม่รู้มันก็จะมีพวกสเกตเวทมนต์สเกตเทงโยนะสเกตความทรงจำมีเหรียญตาชาคาทูโชติช่วง มีตำรับผนึกการต่อสู้อะไรอย่างเงี้ย มีกล่องฝึกมานะคะ ของมา9บลาบลาบลานะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ โอเคหมดแหละ กิจกรรมที่2นะคะ ชื่อกิจกรรมใส่ไว้ของนักผจญภัยลงไป1ช้อนแหละ แชะภาพชุดของท่านดูสิ กิจกรรมนี้ถึง 22 พฤษภาคม 2568 นะคะ กิจกรรมนี้ง่ายๆเลยก็คือเราสามารถ mix and match ชุดต่างๆได้นะคะ แล้วก็เขาจะคัดเลือกมาเป็นทั้งหมด 10 ท่านนะคะ แล้วก็เอาชุด 10 คนนั้นมาแนะนำนะคะ ผ่านในร้านค้าเพิร์ล โดยคนที่ได้รับคัดเลือกเข้ามา 10 คนนะคะ ก็จะได้รับของรางวัลเป็นกล่องเลือกรับชุดพรีเมียม 1 กล่องนะคะ แล้วก็แพ็กเกจพรแห่งโอมุน 15 วันนั่นเอง ซึ่งเนี่ยจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะสำหรับตัวอย่างที่เขาให้ดูก็สมมติว่า เช่น ชุดของน้ำสมัยที่ถูกเลือก 3 ท่านในรอบสุดท้าย เอ้ยแม่บ้านขอโทษ คือเขาจะคัดเลือกมา 10 ท่านนะคะ ทีนี้ก็จะคัดให้เหลืออีก 3 คนเนาะ แต่ 10 ท่านนั้นนะคือได้ของรางวัลแล้วเรียบร้อยเนาะ ทีนี้จะมีคัดเลือกมาอีก 3 คนเพื่อเอามาเป็นแนะนำในร้านค้าเพิร์ลนะคะ ก็จะมีการเหมือนกับว่าเอาชุดที่คุณ mix นะคะ มาแนะนำขายให้คนอื่นด้วยนะคะ ในร้านค้าเพิร์ลเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่วิธีเข้าร่วมนะคะ เรามี2วิธีเนาะ ก็คือสามารถใช้ตัวละครของเราได้เลยเนาะ หรือวิธีที่2นะคะ ถ้าเผื่อใครแบบไม่ได้มีชุดเยอะแต่อยากเข้าร่วมเหมือนกัน ก็เข้าไปในร้านค้าเพิร์ลได้เลยนะคะ แล้วก็กด Mix and Match ทางขวามือได้เลย แล้วก็เอาไปอัปโหลดนะคะใน screenshot นั่นเองนะคะ อัปโหลดในหน้าในเว็บบอร์ดนะคะเนี่ยเว็บบอร์ดแล้วก็ screenshot วิดีโอนะคะแล้วก็หัวข้อชุดแนะนำ blah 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 อย่าลืมใส่ข้อมูลด้วยนะคะว่าชุดเรามีอะไรบ้าง blah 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 แล้วก็ใส่เรื่องสีเรื่องอะไรด้วยให้เรียบร้อยเลยนะคะ ประมาณนี้นั่นเอง โอเค ก็กิจกรรมของวันนี้ก็มีประมาณนี้เดี๋ยวไปดูร้านค้าเพิ่มแล้วกันนะคะมีเท่าไหร่ก็เท่านั้นอ้อแล้วก็มีคูปองลดราคาให้ด้วยนะคะถ้าเผื่อใครจะสอยอะไรเด้อ เอาละค่ะเข้าร้านค้าเพิร์ลกันแล้วนะคะสิ่งแรกที่แม่บ้านเห็นเลยก็คือเอ๊ะ มีคูปองลดราคามาได้อย่างไร น่าจะได้ทุกคนนะคะน่าจะได้ทุกคนก็มีคูปองลดราคา 10% กับ 20% นะคะหมดวันที่ 14 พฤษภาคม 2568 เนาะซึ่ง เป็นคูปองที่มาแบบเซอร์ไพรส์อีกแล้วนะคะนึกจะแจกก็แจกนะคะซึ่งก็นั่นแหละค่ะ นึกจะแจกก็แจกจริงๆกำลังคิดอยู่ว่าจะสอยชุดเก่าๆให้ดาคาเดียดีไหมชุดที่แบบ ย่อยไปแล้วอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งนอกเรื่อง สำหรับวันนี้นะคะแพ็กเกจใหม่ก็เป็นแพ็กเกจรวมๆนะคะแม่บ้านขอพูดแบบรวมๆไปเลยแล้วกันเนาะก็จะมีเป็นแพ็กเกจชุดพรีเมียมคูณ6นะคะราคา 2,640 บาทกล่องชุดพรีเมียมคูณ4 1,920 เอ๊ะคุณเหมือนสัปดาห์ที่แล้วมันเป็นไปแล้วปะไม่เป็นไรอ่ะแพ็กเกจพอแห่งโอมูล180 วันนะคะราคา 4,590 บาท โอ้ my god คือแพ็กเกจนี้แพงเพราะว่า อ่ะ ขอชี้แจงก่อนว่าแพ็กเกจพอแห่งโอมุนอ่ะมันคือ VIP หรือว่าหอสารพัดประโยชน์แล้วก็พรคำซิลแล้วก็หนังสือแห่งโอมุนนะคะมัดรวมกัน3อันนั่นเองนะคะซึ่งแพ็กเกจเนี่ยจริงๆคุ้มมากเลยนะถ้าเกิดคุณใช้คูปองอีกคุณก็จะเหลือแค่ 3,672 บาทเองถ้าใครแบบเป็นสายชอบซื้อ3อย่างหมดแล้วแนะนำแพ็คนี้นะคะคือ180วันจุกๆไปเลยนะฮะแล้วก็แนะนำให้ใช้คูปองลดด้วยนะคะมันจะได้จุกกว่าเดิมอีกส่วนนี้เป็น VP นะคะหอรหัสสารพัดประโยชน์180วันนะคะราคา 1,188 บาทนี่ก็ถ้าใช้ใบลดก็จะลดลงไปอีก แล้วก็พรคำซิล180วันนะคะ 1,800 หนังสือแห่งโอมูล 1,800 นะคะแพ็กเกจความทรงจำของช่างแบบที่1นะคะในราคา956บาทได้รับความทรงจำของช่างไปเลยก็200 อันนะคะทุกคน <laughs> แม่บ้านเบอร์แล้วก็แบบที่2นะคะ100อันจะเป็นแพ็คเล็กลงมาราคา541บาท แพ็กเกจสาวรับใช้4คนนะคะเป็นน้องเมด4ตัวนะคะในราคา832บาทกล่องใบกล่องเลือกใบเปลี่ยนทักษะ10อันนะคะในราคา480บาท ก็จะเป็น ในกล่องก็เลือกได้ว่าจะเอาใบเปลี่ยนทักษะพาหนะสัตว์เลี้ยงหรือเป็นลูกแก้วของ TR ไวบรีนางฟ้านั่นเองนะคะแพ็กเกจการเดินทางครั้งใหม่แห่งเดือน5นะคะในราคา947บาทกล่องเลือกรับชุดพรีเมียม2กล่อง อันนี้เหมือนของเก่าแล้วนะคะโอเคคุณครูว่าอันอื่นเหมือนจะเป็นของเก่าหมดเย้วนะฮะซึ่งมันเคยมีในสัปดาห์ที่แล้วเนาะแม่บ้านก็เลยจะขออนุญาตข้ามไปก่อนนะคะ ส่วนร้านค้าเพิร์ลก็ไม่ได้มีอะไรนะคะเหมือนเดิมโอเควันนี้ลดราคากระดาษหนังหน้าเดียวนะคะในราคา240 บาท <laughs> โอเค ก็ ส่วนตัวแม่บ้านก็แบบว่าแอบเล็งชุดเก่าๆของดัคเนียอยู่นะคะอันนี้บางอันที่แบบย่อยไปแล้วแต่อยากได้คืนก็จะมีชุดแม่ชีอะไรเงี้ยหรือว่าชุดใหม่หรืออะไรใดๆเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยพิจารณานะคะ <laughs> คือมัน ถ้ามีคูปองลดมามันก็แบบนิดนึงนะคะทุกคนก็น่าสนใจแต่ก็นั่นแหละค่ะ ทีนี้ก็ อย่าลืมนะคะถ้าเกิดใครจะซื้ออะไรไงก็อย่าลืมเช็คคูปองละกันถือว่าใช้สิทธิ์ให้คุ้มนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วยังไงก็อย่าลืมกด Like กด share กดติดตามช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย